ภาพเขียนจำลอง The Last Supper เขียนโดย เกเบรียล กูฟิเย เมื่อ ห้าร้อยสิบแปด ปีที่แล้ว ถูกจัดแสดงไว้ที่ Musée National de la Renaissance ที่ปราสาทÉcouenนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีงานศิลปะอื่นๆในยุค Renaissance แสดงไว้ รวมทั้งกระบี่โบราณ เครื่องเกราะป้องกันตัวโลหะโบราณ ปืนโบราณที่แสนจะงดงาม มีการประดับงานมุก อันแสนที่จะละเอียดละออ โล่ป้องกันตัวในการรบสมัยโบราณ ก็มีการสลักสลาลวดลาย เฟอร์นิเจอร์ไม้โบราณแกะสลักมองเห็นเนื้อไม้อันงดงาม แสนคลาสสิก
ภายในพิพิธภัณฑ์ของเขานะคะก็ตกแต่งได้สวยงามคลาสสิกมากๆเลยค่ะ